ย้ำเตือนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลจากโซเชียลมีเดียนะครับมีทั้งข่าวจริงข่าวปลอมข่าวคลาดเคลื่อน สำหรับที่เป็นข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ชี้แจงไปบ้างแล้วแต่ก็ยังมีหมุนเวียนกันอยู่ในโซเชียลมีเดียจากคนที่ ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจ สงสัย หรือไม่เข้าใจ ฟังจากกรมอุตุนิยมวิทยา ย้ำเตือนเกี่ยวกับพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก เมษายนนี้นะครับ ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนมีฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตก เกิดขึ้นโดยเริ่มจากทางภาคอีสานก่อนครับต่อเชื่อมด้วยวันที่ ยี่สิบสาม ก็เริ่มเข้าภาคตะวันออก ต่อด้วยภาคกลางภาคเหนือ จะได้รับผลกระทบเป็นระยะต่อไปนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยามีประกาศแจ้งเตือนมาเรียนให้ท่านทราบ เพื่อติดตามข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในระยะนี้ สำหรับในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสาม พฤษภานี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาขอประกาศแจ้งเตือนพายุฤดูร้อน โดยเริ่มผลกระทบทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับแล้วก็เข้าเคลื่อนต่อเข้ามาสู่ภาคตะวันออก เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ นี้เป็นต้นไปนะครับส่วนภาคอื่นๆก็จะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป ข้าพระพุทธเจ้านาวากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา ในนามของผู้บริหาร ข้าราชการลูกจ้าง และพนักงานของกรมอุตุนิยมวิทยาทุกหมู่เหล่า ทั่วราชอาณาจักร มีความโสมนัสเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในอภิลักขิตสมัย วันสัตตมงคล
ท่านอาจจะสงสัยนะครับว่า พายุฤดูร้อนนั้นคืออะไร จริงๆแล้วพายุฤดูร้อนนั้นก็คือ ฝนฟ้าคะนองนั่นแหละครับที่เกิดขึ้นใน ฤดูร้อนที่มีทั้งลมทั้งฝนทั้งลูกเห็บและฟ้าผ่าด้วยพายุฤดูร้อนนั้นบางครั้งนั้นเกิดขึ้นเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงหรือน้อยกว่าหนึ่งชั่วโมงบางครั้งนั้นถ้าเกิดมีความต่อเนื่องกันอาจจะมากกว่าหนึ่งชั่วโมงแต่ระยะ สั้นๆแบบนี้นั้นก็จะเกิดความเสียหายเกิดขึ้น
ตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ประเทศไทยของเราได้เข้าสู่ฤดูฝนแล้ว ตามเกณฑ์ทางด้านอุตุนิยมวิทยา อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคม จะมีปริมาณฝนตกน้อย ซึ่งอาจจะส่งผลให้มีน้ำไม่เพียงพอสำหรับการเกษตรในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะพี่น้องนอกเขตชลประทานนะครับ ส่วนในช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายน จะเป็นเดือนที่มีฝนตกชุกหนาแน่นที่สุด และมีโอกาสสูงที่จะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนผ่านประเทศไทยตอนบนประมาณ หนึ่งถึงสอง ลูก ซึ่งจะส่งผลให้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากในบางแห่ง โดยฤดูฝนปีนี้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก จะมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงกลางเดือนตุลาคม ส่วนภาคใต้นะครับ จะมีฝนตกต่อไปจนถึงกลางเดือนมกราคม ด้วยความปรารถนาดีจากกรมอุตุนิยมวิทยา สวัสดีครับ
นี่ค่ะ ท่านอธิบดีก็ทันสมัยขึ้นนะคะ
เออ
หมายถึงลักษณะของการนำเสนอมีกราฟิกอะไรต่างๆ
ครับ
แล้วก็เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ แล้วดูเสียงท่านตอนจบเนี่ย
อืม <laughs> คือเมื่อก่อนเราจะเห็นแต่ตัว
ตกต่อเนื่อง และ
ใช
ประกาศ
ครอบคลุ่มพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศ
แต่ตอนนี้มาในรูปแบบนี้แล้วนี่ฮะ
ค่ะ
ประกอบกับ